สภานักเรียนไทยเป็นองค์กรที่เกิดจากการรวมตัวของตัวแทนนักเรียนทั่วประเทศ โดยมีสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการให้การสนับสนุน มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ร่วมกันทำงาน เพื่อร่วมพัฒนาโรงเรียนตามระบบนิติธรรม ปลูกฝังทัศนคติ หลักธรรมาภิบาล รวมถึงค่านิยมที่ถูกต้องต่อประชาธิปไตยตลอดถึงเป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาและแก้ปัญหาสังคมทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ในช่วงเดือนมกราคม ตัวแทนนักเรียนจากทุกจังหวัดจะมาร่วมประชุมสภานักเรียนเพื่อเรียนรู้แนวทาง หลักการ และวิธีการในการทำงาน เสริมสร้างศักยภาพเพื่อนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นของตน และร่วมกันเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนในแต่ละรุ่นเพื่อดำเนินงานและเป็นตัวแทนของนักเรียนทั่วประเทศ นำเสนอปัญหา แนวทางการแก้ไข และความต้องการของนักเรียน แก่นายกรัฐมนตรีในวันเด็กแห่งชาติของทุกปี
พลังของเยาวชนนะครับ เราสามารถช่วยประเทศชาติในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สิ่งแวดล้อม สังคม หรือปัญหาของเยาวชนที่เกิดขึ้น จะมีใครที่สามารถเข้าใจเพื่อนหรือเยาวชนที่อยู่ในระดับเดียวกันไปมากกว่าเยาวชนล่ะครับ
การทำความดีและการสร้างประโยชน์เพื่อสังคมนั้น ดิฉันคิดว่าทุกคนสามารถทำได้และควรจะทำด้วยนะคะ ขนาดตัวดิฉันเองที่เป็นคนพิการยังตั้งใจที่จะทำความดีค่ะ เรามาช่วยกันทำความดีเพื่อความสงบสุขของสังคมกันนะคะ
สำหรับการประชุมสภานักเรียนไทยประจำปี 2555 ได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมพร้อมสำหรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2558 ภายใต้ชื่อ สภานักเรียนไทยก้าวไกลสู่อาเซียน โดยเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย อีกทั้งได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องราวสำคัญ อาทิบทบาทหน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตย ทักษะการเป็นผู้นำของนักเรียนในสังคมปัจจุบัน ธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อม บทบาทเยาวชนไทยเพื่อพัฒนาประชาธิปไตยให้ก้าวหน้า เศรษฐกิจพอเพียง สภานักเรียนกับบทบาทหน้าที่ความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตย โดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาให้ความรู้ นอกจากนั้นยังได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคณะกรรมการสภานักเรียนไทยรุ่นที่ผ่านมา ในหัวข้อ พลังนักเรียน พลังแห่งการพัฒนา อันจะเป็นการต่อยอดการทำงานของสภานักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
สำหรับการที่ประเทศไทยจะเข้าไปสู่การเป็นประชาคมอาเซียนนะครับผมมีความเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลในเรื่องของการเพิ่มอำนาจการต่อรองกับประเทศมหาอำนาจประเทศใหญ่ๆครับเอาจุดเด่นของแต่ละประเทศมารวมกันแล้วเป็นจุดเด่นเป็นจุดแข็งของอาเซียนจึงทำให้เราสามารถแข่งขันกับสหภาพอื่นๆในโลกได้อย่างมั่นใจและอย่างสมบูรณ์แบบครับ
ภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ซึ่งเป็นกุญแจเปิดประตูสู่โลกกว้างเลยทีเดียวค่ะ หากเรามีภาษาที่เข้มแข็ง การมีความรู้รวมไปถึงการมีประสบการณ์ที่ดีนะคะ อาชีพของคุณจะไร้พรมแดนอย่างแน่นอนค่ะ
ทุกความคิดเห็น ทุกเจตนารมณ์ ทุกความหวังที่เหล่าเยาวชนไทยได้แสดงออก คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะนี่คือเสียงสะท้อนที่บ่งชี้ถึงอนาคตของประเทศไทย อนาคตที่พวกเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศอย่างสง่างาม เหล่าสมาชิกสภานักเรียนไทย